มันล้นเลือนอยู่ในอก ปัดนี้ขอยกบทกวีเขียนแต่ง ที่ท่านแก้มสมัยนี้ มีคติดีๆเตือนเอาไว้คนรุ่น ใหม่ ลงไปก่อกองไฟ สุมหัวใจไม่ห้อน เป็นสีทองเข้าใส่สวง
ฉันสิขอเริ่มเรื่องลูกสาวยายบ่มีสุขแนวมาสร้างแต่ความทุกข์อุกสำใดต้องทนกัน พอคำสิงแม่ดวงทองเป็นเสาคำพี่สายอ้ายเป็นนายตา ปอดบ่มีสิทธิ์ถามแนวว่าโตเป็นผู้นอน เหยียบใส่น้ำยำใส่โตมือ พี่น้องเอ๋ย สองสาวเฮือนบ่เจ้าเศรษฐีใหญ่ผู้มังมีอิทธิพลล้นหลามบ่มีไผมาหยามใด แต่ในใจอีนางน้องบ่สบายหายห่วง มีพี่ชายก็เป็นปวงพ่อกระเที่ยวให้ได้ศักดิ์ศรีคำอยู่วางคอ พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ฮอดยามสายตะเวนขึ้นเฮ็ดหน้าที่ที่เคยทำเตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อส่งเฮือนหลังกวงมีน้องสาวผู้คอยสีซอยกันทำมันกระสวงมาตาเป็นผู้เอื่อยผ้าดาเป็นน้องกันเฮ็ดตามแท้แล้ว มีน้องหลาผ้าดา
จ้าเอื้อย
กับเขากับน้ำนะแล้วเบิดละไปก็สวยพอแห้งละดีเอ้ยว่าสิพาขึ้นไปหาพ่อกับแม่ทั้งเงียนบ่แม่นเราจมระบบปานนี้นะ
เอื้อยจ้าห้าดาวแล้วก็น้องอ่อนนะเตรียมไว้แล้วเด้น้องอ่อนเนาะกับเขากับน้ำนั้นเรียบร้อยเบิดแล้ว
เตรียมไว้แล้ว
แต่ว่าข้ายากมองเดียวได้เดี๋ยวนี้
มองไหนปะเนี่ย
มองไม่ยมันเมาหากอีกแล้วได้เดี๋ยวนี้โอ้ย
โอ้ยเมาอีกแล้ว
ยากจะน้ำผู้เดียวเมียนหาก
แม่มอน
กันอายบ่เมา คือสิบ่โทรมา
คุณน่ะ
กินเหล้าแล้วจังโทรหา เอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา บ่มีดีที คือสิละบ่คิดฮอดเฮา ทางน้องก็มาตอนเมาเอิ้นมานั่งเป่าเอาอกเอาใจ โอ้ย
เฮ้ยคักแต่เนาะ
เมาเราละก็จะถึกสี่แต่เนาะ
เออ โอ้ยเนาะ
นะ
เด้ใส่เด้ผัวเลยเนาะ
ซุ่มนี่ซุ่มสันดานหมา
อ้าว
กูเฮ็ดแนวกินไว้อยู่ขั้วแล้วไปหยังชุดจะมาโยกเอาไปให้อีพอ
อ้าวเป็นยังจะมายกมาสนะ
อ้าวกูโยกมามันกับความตอนนั้นแล้วกูเมา
โอ้ยเนาะเอ้ย
เออ
แล้วเราตีแนวกินเฮาน่ะ
ว่าแล้วละตัวน้อยอยู่เต็มอากลากอยู่ในครัวพุ่น
ได้หยังแน่มื้อนี้น่ะ
อันหลายอันพันยางบุตัว
หลายอันบ่เอ้ย อันไหนเนี่ยเว้าสู่ฟังกันนะ
อันถ้วยแรกนี่แกงไก่ใส่ผักขา อันถ้วยที่สองนี่แกงผักขาใส่ไก่
นี่มันก็บ่คุณ อ้าวมันแนวเดียวกันเนี่ยน่ะ
มันคนละถ้วยอีห่ามึง
โอ๊ย
อย่าเถียงกูหลาย
ประเทศใส่กัน
คนละถ้วยกะสร้างอันแนวเดียวกันมันมีซ้ำนี่บ่แนวกินน่ะนะ
ไม่มีหอดลาบผู้แล้ว
ลาบ
เฮ้ยใส่บีหลายๆกัน
เอ้ยว่าสิเป็นลาบงัว
ผมอำลำ อีพอเรามากินของผมนี่
เอ้ย ลาบงัวบ่จ้า
ลาบว่าพอมึงตี
ลาบอีหยังสนะ
ลาบเท่า
โอ๊ย
โอ๊ยลาบเท่า
ลาบ
อันสอบกูเมียชุนหยังบาทเนี่ยสวยเสนเพี้ยนง่ายป่านนี้แล้วว่าเป็นอีพอแล้วจมหิวเข่าละตีกูยังมาถือกันก็พอมึงอยู่
พะนะ ว่าจะไปสิไม่ถือน้ำเล่าดอก
เราซุ่มหักลูกมาซ้ำกันกูช่างช่าง
เอ้ย
อีหยัง
จังสี่สดิเดี๋ยวน้ายาน้ากินไปส่งอีพออีแม่ทั้งเงียนหลักขอเพิ่นไปจังหันจังเพศอีวัดไปเฮ็ดบุญได้เลยมื้อนี้
โอ้ มันสิพาใหญ่ไปวัดน้ำ
แม่นจ้า
อันมึงอย่าลืมบอกใหญ่ขอเขาแหงก็บอกมีชุกเลยเด้อ
ขอหยัง
ใหญ่สิไปเกียร์หมู
โอ้ยนอนจะแม่นแนว
เอาไปวัดไปดอก
ไปน้องหลา เกิดเป็นหญิงถนอมตุมทิ้งกายนวลพอง ย่างไปใส่คนใดยองน้ำสันว่าซ้ำหง แม่นผู้ใดสิโคตรโกงเขาอย่าโกงไปน้ำเขา แนวใดดีให้เชื่อเอาเชื่อว่าคนต้องทำได้ เมื่อทิ้งกายดับสิ้น คุณความดีก็มีอยู่ ประดับเพียงเคียงคู่สู่สวรรค์นิพพานกว้าง แดนฟ้า ให้สาลือ พี่ดอนเอ่ย ลุกขึ้นมาโยก